สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนครับ คลิปนี้ก็จะมา ถ่ายทำคลิปครับอัปเดตระบบ กับระบบอินเวอร์เตอร์ไฮบริด On Off Grid ยี่ห้อ Maxsky Solar เป็นรุ่น Max 12K 3 เฟสครับ โดยมีเครื่องนี้ ใช้เป็นตัว master นะครับ ตัวนี้เป็น slave อันนี้เป็นตัวหลัก อันนี้เป็นตัวรองนะครับ ใช้ 3 ตัวขนานกัน 12 3 36 ก็คือ 36,000 วัตต์ครับ 36K ดูการตั้งค่านะครับ เราก็จะตั้งเครื่องแรกนะครับ ให้เป็น Parallel Master แล้วก็เลข 1 ครับ เครื่องที่ 2 ครับก็จะตั้งเป็น Parallel Slave ครับ ตั้งเป็นเครื่องที่ 2 แล้วก็เครื่องที่ 3 ครับ ตั้ง Parallel Slave แล้วก็เครื่องที่ 3 ครับ ถ้าเราตั้งค่าถูกต้องแล้วครับ หน้าจอจะบอกแบบนี้ เครื่องที่ 1 ก็จะเป็น M1 เครื่องที่ 2 ก็จะเป็น S2 ครับ ก็คือ slave เครื่องที่ 3 ก็จะเป็น S3 ครับ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะครับ4 โมงใกล้จะ5 โมง ไฟแผงที่มีมันมีน้อยนะครับ ผมก็เลยให้ไฟจากแผง ชาร์จลงแบตก่อนนะครับ เกินเท่าไหร่ถึงจะไปจ่ายให้โหลด คือตอนนี้ไฟแผงมีเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบต ตามการตั้งค่าชาร์จของแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราขนานกัน 3 เครื่องครับ ก็ตั้งแค่เครื่องเดียวพอครับ ที่เหลือมันจะ sync กันเองครับ เราตั้งค่าอะไรยังไง เครื่องที่ 2 ที่ 3 มันก็จะเปลี่ยนไปด้วยครับ อย่างที่บอกครับผมตั้งไว้เป็น Zero Export to CT ครับ แล้วก็สามารถดันย้อนได้ที่ 4,000 วัตต์ แล้วเราก็มี CT คล้องไว้ด้วยนะครับ ผมตั้งเป็นแบต first ก็คือเอาไฟจากแผงชาร์จลงแบตเตอรี่ก่อน เกินมาเท่าไหร่ถึงจะจ่ายให้โหลดครับ แล้วก็ fix power ไว้ที่ 8,000 ครับ เนื่องจากว่าเครื่องนี้เป็น 12K ครับ ก็ถนอมไว้ เครื่องแรกต่อ CT นะครับ แล้วก็สายสื่อสาร เครื่องที่ 2 CT ไม่ต้องต่อครับ ต่อแค่สายสื่อสาร เครื่องที่ 3 ก็เช่นเดียวกันนะครับ ต่อแค่สายสื่อสาร เครื่อง 3 เฟสก็จะมี neutral นะครับ L1 L2 L3 ครับ ด้านโหลดก็จะเป็น neutral L1 L2 L3 เช่นกันเหมือนกันเลย จับมาขนานกันนะครับ วิธีการต่อก็จะมีในคู่มือครับ ส่วน PE นะครับ ผมจะมาต่อตรงนี้ ก็คือสายดินครับ ต่อลงดินต่างหาก สายแบตเตอรี่ก็ประมาณนี้นะครับ เป็นทองแดงแท้ เบอร์ 35 ครับ ตอนนี้ใช้โหลดน้อยนะครับ อยู่ที่ 730 วัตต์ครับ เฉลี่ยกันหาร 3 ครับ โอ้ เฉลี่ยกันอย่างสวยเลยครับ 700 700 700 ครับ หารกัน ระบบ 3 เฟส ใช้ 3 เครื่องขนานกันเพื่อเพิ่มวัตต์ เพิ่มกำลังวัตต์ ตอนนี้ก็รันระบบได้ปกติ ไม่มีปัญหาใดๆ เครื่องทำงานสบายๆ ไม่หนักเครื่องครับ เพราะว่ามี AC คอยรองรับอยู่ครับ สนใจอินเวอร์เตอร์ไฮบริด Maxsky Solar รุ่นนี้ครับ 12K ไม่ว่าจะเป็น 1 เฟสหรือ 3 เฟส ลำพูนเชียงใหม่หรือใกล้เคียงครับ มารับได้ที่ผมนะครับ ช่างเอ๋ลำพูนครับ Maxsky Solar จังหวัดลำพูน เบอร์ 0875796601 ครับ